การพยายามเป็นมิตรกับทุกคน จะทำให้เราไม่ใกล้ชิดกับใครเลย หลินเช่อจู นักเขียนและนักปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่เคยเขียนไว้ว่า เวลาเป็นทรัพย์สินอันมีค่ายิ่งของมนุษย์ ผู้ที่ไม่รู้จักเลือกสรรว่าจะให้เวลากับใคร คือผู้ที่ยังไม่เข้าใจคุณค่าของชีวิต ในยุคที่เทคโนโลยีทำให้การสื่อสารง่ายขึ้น คนเราก็มีแนวโน้มที่จะกระจายความสนใจไปกับคนอื่นมากเกินไป เราพยายามรักษาความสัมพันธ์กับทุกคน ตอบข้อความทุกคน ทำให้ทุกคนพอใจ การที่เราเลือกให้ความสำคัญกับคน ไม่ใช่ความเย่อหยิ่งหรือเหยียดหยามคนอื่น แต่เป็นการรู้จักจัดลำดับความสำคัญ เพราะผู้ที่ประสบความสำเร็จในชีวิต จะต้องรู้จักเลือกสรรคนที่ควรค่าต่อการร่วมเดินทางไปสู่ความสำเร็จในชีวิตด้วยกัน อย่าลืมติดตามไปดูคลิปเต็มที่ช่องตำราพิชัยยุทธที่บ้านแดง